แฟนมาย-อาโปแชร์โมเมนต์สุดคิ้วท์ทำแฮชแท็ก FunFan ไปกับ D7x มาย-อาโปติดเทรนด์ข้ามวัน แฟนๆของสองหนุ่มโซฮอตมายภาคภูมิและอาโปณัฐวิญญ์แชร์โมเมนต์สุดคิ้วท์ทำเอาแฮชแท็ก FunFan ไปกับ D7x มาย-อาโปติดเทรนด์ข้ามวัน ดีกรีความฮอตไม่เคยลดน้อยลงเลยจริงๆสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตคู่ซี้มาย-อาโป ก่อนหน้านี้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศ พอ landing ถึงไทยปุ๊บ ทั้งคู่ก็จูงมือออกงานร่วมกันต่อเลย แถมแจกโมเมนต์แบบฟินๆ บวกรอยยิ้มที่ทำเอาโลกสดใสเวอร์ งานนี้แฟนๆ ไม่พลาดแชร์โมเมนต์อิ่มใจเหล่านี้ให้แฟนๆ คนอื่นได้อิ่มใจไปด้วยผ่านแฮชแท็ก FunFan ไปกับ D7x มาย-อาโป และส่งผลให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์ข้ามคืนข้ามวันกันเลยทีเดียว